มาต่อค่ะในเรื่องของร้อยละนะคะนะในเรื่องของร้อยละนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะ เราดำเนินมาถึงหน้า ยี่สิบเก้า แล้วนะจ๊ะ ข้อที่สี่ค่ะ ร้านค้าติดราคารองเท้าคู่หนึ่งไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ลดราคา แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้านบซื้อรองเท้าคู่นี้นบต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นั่นเองค่ะ นะ อ่ะ เราทำยังไงเอ่ยนะคะ วิธีทำ อ่า วิธีทำนะ ก็คือว่าเหมือนเดิมค่ะ มีสองวิธี มีสองวิธีนะคะ วิธีแรกค่ะ ก็คือว่าเราจะหาก่อนว่าลดราคากี่บาท แล้วไปลบกับราคาที่ติดไว้ ก็จะเป็นราคาที่เราต้องจ่ายเงิน ถูกไหม กับวิธีที่สองค่ะ ก็คือว่าลดราคา แปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องจ่ายเงินเขาทั้งหมด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมล่ะ ก็เอา เก้าสิบสอง นะคะ คูณด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือ เก้าสิบสอง ส่วนร้อย คูณกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เสร็จทันทีในขั้นตอนเดียวนะคะ แต่ในแบบฝึกหัดณตรงนี้นะคะ ครูขออนุญาตหาว่าอยากรู้ว่าลดราคากี่บาท และต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะ นะ อืม ลดราคานะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า นะคะ ของราคาที่ติดไว้อ่ะ เขาติดราคาไว้เท่าไหร่เอ่ย จากโจทย์ค่ะ ติดราคาไว้กี่บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจากตรงนี้นะคะ ลดราคา ก็ทำไมเอ่ย เอา แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แปดส่วนร้อย คูณกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แบบนี้ค่ะ ตัดได้ตัดเลยนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ค่ะ แม่ แม่ละดี แม่สองนะ สองห้าสิบ สองสี่แปดค่ะ ต่อเลยจ้ะ แม่ห้า ห้าหนึ่งห้าค่ะ ห้าสามสิบห้า เหลือสิบสองค่ะ ห้าห้ายี่ห้า นะ ก็จะเหลือ สามสิบห้าคูณสี่ค่ะ สี่ห้ายี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองนะคะ สี่สามสิบสอง สามสิบสี่ค่ะ ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เขาลดราคาไป หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ดังนั้นนะคะ นบนะ นบนะ ต้องจ่ายเงิน นบต้องจ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพัน จากราคาที่ติดไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ ลบราคากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสิบ บาท นั่นเอง อ่า เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้นะ ต่อไปค่ะ มาดูต่อข้อที่ห้าค่ะ โต๊ะรับแขกชุดหนึ่งนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ร้านค้าประกาศลดราคาร้อยละ สามสิบ ร้านค้าจะขายโต๊ะรับแขกชุดนี้ในราคาเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีคิดได้สองวิธีนะคะ ก็น้องๆก็วิธีแรกนะคะ หาราคาว่าว่าลดกี่บาท ก็เอา สามสิบส่วนร้อยคูณกับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็จะได้ราคาส่วนที่ลดแล้วใช่ไหม แล้วน้องๆก็ไปลบราคาที่เขาติดไว้ ก็คือเป็นราคาที่ร้านเขาขายจริงๆ กับอีกวิธีอีกกับวิธีหนึ่งก็คือว่าเขาลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมล่ะ น้องๆก็เอา เจ็ดสิบส่วนร้อย คูณกับ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วขั้นตอนเดียวนะ เช่นเดียวกันค่ะ ข้อนี้ครูก็จะหาวิธีลดราคานะคะ ว่าลดกี่บาทนะ เขาลดราคา ร้อยละ สามสิบ อืม ติดราคาไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดราคาลง สามสิบ ร้อยละสามสิบ คือ สามสิบส่วนร้อยใช่ไหม คูณกับอะไรเอ่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แบบนี้นะคะ ก็คือคำตอบกันนะ ตัด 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 ตัดนะจ๊ะ น้องๆก็จะเหลือ หนึ่งเก้าศูนย์ คูณสาม ใช่ไหม สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามเก้ายี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสองค่ะ สามสี่สิบสองนะคะ บวกอีกสองเป็นสิบสี่นะ สามหนึ่งสามนะคะ บวกอีกหนึ่งเป็น สามหนึ่งสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ ได้เป็น สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทจ้า นะ ต่อค่ะ เขาลดราคาไปอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ อยากรู้ว่าเขาขายเท่าไหร่นะคะ คูณดังนั้นแล้วกันนะ ขายโต๊ะร้านค้า ขายโต๊ะในราคานะ ขายโต๊ะชุดนี้ ราคา ก็เอา หนึ่งหมื่น ที่เขาติดไว้ข้างบนนี้นะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ค่ะ ลบกับ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ก็จะได้เป็น อ่ะ ตั้งลบไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ ลบกับอะไรคะ สี่สี่เจ็ดศูนย์ แบบนี้นะจ๊ะ ได้ศูนย์นะ อันนี้ได้เป็นสิบนะจ๊ะ อันนี้เหลือแปดนะจ๊ะ สิบลบเจ็ดเหลือสาม แปดลบสี่เหลือสี่ ศูนย์ หนึ่งค่ะ เหลือหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบนั่นเองค่ะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ ขออนุญาตลบตรงนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่หกกันต่อนะจ๊ะ ร้านค้านะคะ ติดราคา ร้านค้าติดราคาขายจักรยานคันหนึ่งไว้อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่ลดราคาให้ผู้ซื้อไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผู้ซื้อเนี่ยนะคะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ คิดได้สองวิธีเช่นเดียวกันค่ะ วิธีแรกหาว่าลดราคากี่บาทก่อนนะ โดยเอา ยี่สิบห้า ส่วนร้อยคูณกับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็จะเป็นราคาที่เขาลดละ อยากรู้ว่าเขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ก็ราคาที่ลดเนี่ยไปลบกับราคาที่เขาติดไว้นั่นแหละ เออ ก็จะเป็นราคาที่ต้องจ่ายกับอีกวิธีนึงค่ะ ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเขาขาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมล่ะ ก็ เจ็ดสิบห้า ส่วนร้อยคูณกับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็คือคำตอบทันทีเลยนะ โอเค แต่ในข้อนี้นะคะ ในคลิปนี้ครูก็จะหาว่าอยากทราบว่าเขาลดราคากี่บาทก่อนนะ ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <coughs> ติดราคา ขายจักรยาน ติดราคาขายจักรยานนะคะ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท อือฮึ ลดราคา ไปกี่บาทนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าส่วนร้อยนะ คูณกับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เลย ตัดได้ตัดนะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ค่ะ ตัดต่อค่ะ สอง หนึ่ง สอง นะคะ สอง สาม หก สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด จ้ะ ก็จะเหลือ สามร้อย สามร้อยยี่สิบสี่ นะ คูณห้า ห้า สี่ ยี่สิบ จ้า ใส่ ศูนย์ ทด สอง ค่ะ ห้า สอง สิบ เป็น สิบสอง ทด หนึ่ง ค่ะ ห้า สามสิบห้า เป็น สิบหก นั่นเองจ้ะ ได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อ่ะ ดังนั้นเลยไหม ดังนั้นนะคะ ผู้ซื้อจักรยาน ผู้ซื้อจักรยานนะ คันนี้ ต้องจ่ายเงิน ราคาที่ติดไว้ค่ะ คือ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ลบกับเท่าไหร่คะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะจ๊ะ ได้เท่าไหร่เอ่ยน้องๆ เรามาลบพร้อมๆกันค่ะ อ่า หก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ลบกับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จ้า ได้เป็น ศูนย์ แปด ลบ สอง เหลือ หก สี่ ลบ หก ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เป็น สิบสี่ นะจ๊ะ อันนี้เป็น ห้า สิบสี่ ลบ หก เหลือ แปด ค่ะ ห้า ลบ หนึ่ง เหลือ สี่ ค่ะ คำตอบค่ะคือ สี่พัน นะคะ นะ แปดร้อยหกสิบ บาทค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะจ๊ะ ขอให้น้องๆนะคะ ตั้งใจเรียนที่โรงเรียนด้วยนะคะ ฝึกทำฝึกคิด